ครูอองคะโมชิเขาเล่นของเขาเก็บด้วยค่ะ ดูสิคะ แต่วันไหนถ้าไม่เก็บเดี๋ยวจะถ่ายส่งครูอองเลยนะคะ
ครูอองค่ะเมื่อกี้โมชีนะคะ หกค่ะแล้วเขาก็แบบนี้แล้วเขาก็นั่งทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ค่ะ
เก็บเร็วๆครับ
บ๊ายบายนะคะ
ให้เร็วสิครับ เจ๊ไปช่วยน้องจับถุงหน่อย แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็รูดซิปเอาไปเก็บไว้ให้เป็นที่ค่ะ
ไป เฮ้ย เอา เร็วๆสิตัวนี้
ช่วยกันรูดซิปเลยครับ
เราอยู่ที่ดูสิให้ยืดให้ ที่อยู่ใน
เร็วๆคร
เอั
บ
อ จักกู
รูดแล้วไปเก็บไว้ที่เดิมเลยนะครับ
ที่ต้องเก็บเองเพราะที่เป็นคนวิ่งมา
วางให้เรียบร้อยเลยครับ ถือไว้เก็บเลยครับ ถือไว้เก็บไว้กันเต็มที่นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ